ก็เล่นเกมวันนี้ถ่ายคลิปใหม่นะไม่ต้องดู ถ่ายคลิปใหม่วีโก้อัดคลิปแล้ว โอ้โห เห็นหน้าชัดเจน
เดี๋ยวหนูก็กินไอ้ตานี้ก่อน
ก็อาจจะมีเงาสะท้อนนิดนึงนะ เร็วๆทำอะไร
คานรอ ก็คานรอไง
เนอะ วันนี้เราจะมาโชว์สเต็ปอาเทพของเพื่อนข้างบ้านกันดีกว่า
เอาเรียกข้างบ้านเลยเหรอ ไม่เรียกป้าข้างบ้านเลยอะ
<laughs> บอกว่าเพื่อนข้างบ้านเว้ย
ไม่เรียกป้าข้างบ้านเลยอะ
เพื่อนข้างบ้าน
เห็นแววมาแล้วเห็นแววมาแล้ว
เห็นแววแล้วเหรอ
ข้างในอยู่ตรงนั้นอะ
แค่เห็นแววตาก็รู้จิตใจ ใช่ไหม
ฮึดฮึดเป็นไงนี่แตกหัวแตกหัว
วีโก้พ่อไปทำงานอีกแล้วนะ
แตกกองนี้
เหรอ <laughs>
อุ้ย
ตอนนี้ตอนจบเดี๋ยวให้ของรางวัลเลย ดูเนาะ
อือฮึ
อืม
โดนัทใช่ปะ
ถูกต้อง แต่ก่อนปิดปิดคลิปช่วยทำอะไรที่เท่ให้ด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ให้คืน
อ่ะ ไฟหมอกถึง
เออ
สมปะตึงกิงกังกระดังกิงกงกิงกง ก็
เอาปืนปืนไกลบ้างนะ แบบเนี้ยมันต้องใช้ปืนไกลกับปืนแรงๆ เข้าใจนะ
ไม่เข้าใจ
ช่างเหอะ คนเล่นกวน
ลากหัว ลากหัว
ลากหัวเป็นใช่ไหม
เป็นเป็นเป็น
ไม่ค่อยถนัดปืน
ขนาดปืนนี้ยังลากหัวเลย
ไม่ค่อยถนัดปืนเนี้ยเลย ไม่ค่อยถนัด
ซองเหรอ
ลูกซอง
เขาเรียกว่า
หรือซองควงแต่ถนัดพวกปืนไกลปืนรัวมากกว่า
วันหลังอะเรียกอะต้องเรียกว่าซองหกกระสุนเขาเรียกกันอย่างนี้
เหรอ
ซองหกกระสุน
ชอบเรียกว่าซองควาง
ซองคนมาอีกแบบนึง ซองคนมาอีกแบบนึงเข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจนะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจนะ
ก็บอกว่าเข้าใจเลย
เฮ้ย
ทะเลาะกันกลางรายการเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหหัวแตก นี่นี่คือ skill นะทุกคน มันคือ skill ของเพื่อนข้างบ้าน
พันยาหน่อยละกันชนะอีกแล้ว
ปรากฏถ้าอาห้ามของแมวโชว์เลยดิ
ขอใช้ปืน นี่ ถนัดมากเลย
ขนมมากเลยปืนนี่มันเป็นปืนอะไร ยู เอ็ม พี เหรอ
โอ้มีคนมาย่อให้อ่ะดูรู้คงเก่งมาย่อกับเพื่อนละกันโอ้ยิงหัวจนแบบว่าอะไรอะ
เดี๋ยวบวกเพื่อนให้นะ
ยิงหัวจนเพื่อนต้องมา ขอเป็นเพื่อนอะ
ย่อ เดี๋ยวเล่นเพื่อนแล้วเออเจอ skill ที่แท้จริง
ตอนนี้แบตเธอเหลือเท่าไหร่เนี่ย
<laughs> ความจริงจริงก็มีรหัสของเขาเออเขาอยู่นะแต่ว่า ก็อยากใช้รหัสของเราอะ <laughs> ตอนแรกต้องเรียกก่อนใช่ไหม ต้องเรียกก่อนใช่ไหม
ใช่ แล้วมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ลากหัวเลย
อืม
อืมนั่นไง
สามศพเลยสามศพเลย
โอ้โหซ้ำศพ มันจะมีคนแค้นเราเยอะไหมเนี่ย
เออนั่นดิ
มันจะมีคนแค้นจนมาลงอารมณ์กับเราที่เล่นไม่ค่อยเก่งไว้เนี่ย
หนึ่งหนึ่งได้นะ ยิงหัวนะ
ให้เธอดึงอาหนึ่งหนึ่งกับมันเองดีกว่า
อาเธอต้องหนึ่งหนึ่งดิเธอเป็นคน
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันซื้อเอาซื้อปืนแล้วเราใช้เอาใช้หมัดของก้าเดี๋ยวมันก็ชนะดิ
ไปไหน
ถ้าซ้ำศพแบบเนี้ยคงมีคนแค้นเราเยอะแน่เลย
งั้นก็แขนนะทำไมอ่ะ เพื่อนหลวจับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องซูมก่อนนั่นไงนั่นไงเห็นไหมบอกแล้วมันต้องมีคนมา บอก
ถ้าซ้ำศพมาเยอะมันจะมีคนดักหลังแน่นอนเชื่อดิ
เห็นไหมเห็นไหม
พี่เคยเป็นแล้วมีคนคนดักอาหลังอาหลัง มีคนอาดักหลังเพราะเพราะกระสุนลั่นไปทีหนึ่ง
เอาเฮ้ย
นั่นไงว่าละ
ว่าละ
บอกแล้วไง
ขอกินโดนัทหน่อย หิวไม่ไหวแล้วขอขอสักคำนะ ขอสักคำนะ
โอเค
แต่มันจิกไม่ได้มันจริงมีกี่อ่ะสองสามสี่
กินคนละสี่อันไหมล่ะ
ห้าหก เจ็ดแปด
กินคนละสี่อันไหม
อ่ะ เธอขาย
เพราะว่าชนะต้อง
เธอห้ามกลืนเธอคายหมากฝรั่งทิ้งไป
งั้นรอแป๊บหนึ่ง
เราเขียนไม่ได้ไปหากรรไกร
เราแกะได้นะ ตอนแรกต้องปิดกล้องก่อน
อ่ะชนะแล้วบูย่าบูย่า
บูย่าบูย่า
บูย่านะคะทุกคนในนี้ของเราเอง แค่แค่เราเราเล่น
อ่ะ
โอ้เธอเขียนได้
สุดยอด อย่าบังกล้องสิ
อืม
และแรงก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลดอ่ะเชื่อดิ โอเคแล้วทำอะไรให้คนดูอ่ะ ทำอะไรอ่ะ จะทำอะไรให้คนดูดู เออกินสี่อันบนก่อน
อ่ะ
ทำอะไรให้คนดูดูอ่ะ ว่าแต่มีกันยังคะชุดนี้ชุดนี้ เดี๋ยวอวดชุด <laughs> อวดชุดมีคนหมั่นไส้เยอะแน่เลย ชุดนี้ได้ยัง
มีระเบิดด้วยมีกระเป๋ากีตาร์ด้วย
ระเบิด ระเบิดกระเป๋ากีตาร์แล้วก็ชุด มีกันยังคะถ้ายังไม่มีรีบไปตามกันเลยเหลืออีกสิบสามวันแล้ว ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า มีกันยังครับมีกันครับ มีกันยังครับมีอามีต่อจิ๊กซอว์ได้เท่านี้กันยังครับ
อืม
หรืออาใครมีกันยังครับมีกันยังครับรูปพวกนี้ครับมีกันยังครับ เอาตัวละครที่ชอบชอบที่สุดก็สุดมาให้ดูแล้วกัน เห็นกันยังครับ เบอร์แฮะ เบอร์เบอร์ เอิมช่างเถอะมีกันยังครับมีกันยังครับมีกันยังครับ
อืม
มีกันยังครับ มีกันยังครับของรางวัลเป็นระเบิดนะ แล้วก็กีตาร์ได้จากการหมุนกาชาปองนะครับ เอิมแล้วอัดอะไรต่อ <laughs> ลืมนะ
นี่อร่อยอ่ะ
มีกันยังครับ
อ่ะกินสิ
มีกัน
กิน
ขอบคุณ มีกันยังครับปืนอันนี้มีแล้วนะ เบอร์แฮะ มันไม่เซ็นเซอร์ เออ
มีกันยังครับ กินให้หมดเลยไปเลย มาเล่นตังกันนะเราเดี๋ยวเกียร์หนึ่งสองเกียร์เอง
อืม
เมื่อไหร่เธอจะกินถ้ากินอันนี้ก็คือมากินอันนี้ต่อได้ปะ แบ่งได้ไหม
เออว่าแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะ มันมีอีกอย่างหนึ่งโชว์ไปเลย มีกันยังครับกระเป๋านี้ มีกันยัง มีกันยังครับร่มชูชีพยังมีกันยัง